สวัสดีค่ะเจอเจอกับมาดามริชเหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องมาดามริชนะคะและวันนี้มาดามมากับเกม Jurassic Kingdom ค่ะโอ้โหใครที่ถามหาไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เด้อวันนี้มาแล้วนะลูกนะ เออจัดให้นะคะทุนร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นอุ้ยใครถามหาไดโนเสาร์มาทางนี้จะแม่จ๋าเร่ขายเหมือนขนมเลย <laughs> มา จัดไปเลยใส่ bet หนึ่งบาทนะคะเพื่อเป็นการเสียเวลาจ้า bet หนึ่งบาทใส่ไปเลยจัด auto ไปนะคะเปิดเทอร์โบเรียบร้อยจ้าแม่เพื่อความรวดเร็วว่องไว ไวไปปะ ปรับใหม่แล้วกัน <laughs> คำเตือนนะคะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าท่านใดเนี่ยที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรเล่นตามมาดามนะดูมาดามเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะไปกันเลยจ้ะโลกสาวเออ bet บาทยาวไปยาวไปโอ้จังหวะนี้ เอา เงียบไปปะเนี่ย เกินไปว่าสาวโอ้โหจะไม่แตกเลยเหรอ อืม เออเออมาแล้วเอมาแล้วเอมาแล้วนะ ศูนย์จุดสี่ บาท มีไหลต่อปะเนี่ย เธอจ๋าจะมานิ่งมาเงียบเกินไปก็ไม่ได้นะ จังหวะนี้ขอเข้าแบบรัวๆได้ไหมเอ่ยโดนรัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเออเคมา ศูนย์จุดสอง ไหลต่อที่นกกระยางของเรานะจ๊ะ หรือน้องเป็นนกกระจอกเทศวะ แยกไม่ออกแล้วหรือว่าอะไรที่แน่ๆน้องมีผมน้อยมากเออนั่นแหละอย่าว่านางนะนางแตกสองรอบแล้วเด้อ อย่ามาบูบี้ชนะ นางบอกนางบอกเออโอ้โห scatter เหมือนจะมาไม่มาสักที เหมือนจะเข้าแหล่ไม่เข้าแหล่ก็กระไรอยู่เออจังหวะนี้แตกไปถึงบาทเลยโอ้โห ยังไงเนี่ยยังไง ไหลต่อไปเรื่อยอะคูณสามมาคูณสี่ไว้จังหวะนี้เจ็ดบาทเออ แตกไปดิเอออีกสี่สิบบาทคูณห้ามีเปล่ามีเปล่าคิวมาดิหนึ่งบาทจังหวะนี้ไหลต่อที่เจโคตรสวย เอาเอาไม่ได้มาเล่นๆนะครับเออ super mega เด้อไม่ธรรมดานะคะรอบแรกขนาดนี้ห้าสิบสองบาทเก้าสิบห้าสตางค์ไปต่อกันยาวเลย bet หนึ่งบาทโคตรสุดนะแม่นะ เอาสิครับเอาสิครับอย่าบอกว่า scatter แตกลงตรงนี้เลยนะเข้าจังหวะแรกเลยปะเนี่ยโอ้ย ชอบเป็นหรอกฉันจะไม่หวังกับเธอแหละมา ให้เขาหวังฉันแล้วก็จากฉันไปงงมากเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเลย ถ้าสักวันฉันความดันขึ้นนะฉันจะด่าเธอให้ มา มามาไปต่อไปต่อโอ้ย ทุกคนขออนุญาตนะจะไม่ปรับ bet จนกว่ามันจะขึ้นถึงสองร้อยอ่ะเรียบร้อยหนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วมีโอกาสไปต่อที่สิบแต่เก้าสิบหกบาทเชี่ย โอ้โห โอ้สมพรปาก มาก เรียบร้อย super mega หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทแตกแตนเรียบร้อยนะแม่นะ โอ้ยฉันบอกว่าจะไม่ปรับ bet จนกว่าจะขึ้นหลักสองร้อยนะขึ้นจนได้ขึ้นในพริบตาพริบตาแล้วขึ้นเลยพูดปุ๊บขึ้นปรับขึ้นปุ๊บโอ้ยอะไรกันครับเนี่ยเอามาใส่ bet สองบาทตามที่พูดไว้นะจ๊ะ ไปเลยอ่ะสามสิบหมุนแล้วกันเลือกไม่ได้สามสิบกับสิบหมุนสิบก็จะน้อยไปสามสิบก็จะเยอะเกินเอาเป็นว่าเดี๋ยวหยุดเองแล้วกันถ้ามันแบบว่าพอแล้วนะจ๊ะ ใครคิดเหมือนเราบ้าง ใครคิดเหมือนมาดามบ้าง อยากให้มียี่สิบหมุนเนาะ เรื่องมากจังพอเขามี auto ให้เราก็ได้ เออ มาหน่อยเถอะอยากเห็นไดโนเสาร์แตกแบบบัวปะบัวปะเอ้ย แบบของจริงแบบตัวมัมแบบตัวแม่ค่ะตัวครอบบุตรตัวมันดา ทุกคนเงียบจัดเลยอะ ดิ้งไปแล้วอะเอามาสิบแตกแล้วหนึ่งบาทอ้าวครึ่งแผงลอกไปเก้าบาทหกสิบตังค์นั่นน่ะเก้าบาทต่อสิคะจะไปเหลืออะไรโอ้ยหกสิบเจ็ดบาทมีวายแตกคู่กระจายแบบนี้ยี่สิบบาทสิครับโอ้ย วายเข้าถี่จัดมากเอ้ามีอีกนะ โห ไหลสุดแผงตลอดเลยอะดูดิ โอ้โห มาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทห้าสิบตังค์ไหลสุดแผงตลอดอะคูณหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าคือแตกยับอะเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยยังไง อุ้ย scatter นี่มาแบบ หลอกลวงผู้บริโภคจริงๆเลย จะเข้าก็ไม่เข้าฉันโหหงุดหงิดแล้วนะ ถ้าไม่เข้านะฉันจะซื้อ feature เองมันมีซื้อ feature ได้นะเกมเนี้ยแต่ก่อนหน้านี้แต่ก่อนที่จะไปซื้อ feature ก็ ต้องมีตังก่อนนะ <laughs> มีแบบโบโบเบ้เบ้ซื้อไม่ได้นะเนี่ย โอ้โห แตกทั้งแผง ของจริง ปาด โอ้โห แตกโหดเกินโอ้ย เรียบร้อยสองร้อยบาท สวยสุดอะไรสุดเลยแม่นะ โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว bet สองบาทอะปรับ bet สิจ้ารออะไร bet ห้าบาทไปเลยจ้า ไม่ห้าบาทก็ไม่อยู่แล้วไปเป็นสิบบาทเลย สิบบาทสามสิบหมุนจัดไปจ้าแบบยาวๆโอ้โห โหดจัดมากเมื่อกี้ แทบร้อง เธอจ๋า เอาดิ สิบบาทจะไม่แตกเลยเหรอ โอ้ทุกคนมีสิทธิ์ร้องไห้ได้นะ ร้องไห้ได้นะแต่ยังไม่ร้องเอามาแตกเก้าบาทโอ้เบ็ดสิบแตกเก้า จิบน้ำกว่าน้ำไม่ไหวละ มาหน่อยจ้าขอวายแตกคู่หน่อยแล้ว ใจไม่ดีแล้วเนี่ย ขอร้องเออโอ้โห สองบาท มาเออมาแล้วสิบแปดบา ทโอ้โห กว่าจะมาทีนึงคือใจแทบขาดทุกคนค่ะ คุณผู้ชม ฉันร้องไห้ก่อนนะ ไม่ไหวแล้วเกินไปเกินไปมาก เฮ้ยเท่าไหร่เนี่ยสิบสองบาทเหรอโอ้ยนึกว่ามีอีกโอ้ย ไอ้เจ้าบ้า โอ้ย โอ้โหทุกคนแบบสิบบาทไม่ใช่ของเราอ่ะหรือว่าจะเข้าฟรี เรียบร้อยโอ้โห มาจนได้อะ เออไหลด้วยเอามา เอาให้สุดแล้วหยุดที่ bet สิบบาทนะ เข้าฟรีรอบนี้เป็นไงเดี๋ยวขอลุ้นก่อนละกันแปดหมุนเท่านั้น จะ work หรือเปล่าไม่รู้นะขอลุ้นอีกทีนึงละกันไม่อยากพูดอะไรมาก โอ้ยโมไปก่อนเดี๋ยวก็ไม่แตกก็มาอะไรฉันอีก โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเธอ อีกหกโมงเนี่ยไม่มีอะไรแตกเลย ร้องไห้แล้วนะ น้อยนิดกระจิตริดไปหรือเปล่าเอามามามาสิบบาทโอ้โห หมุนฟรีเพิ่มมาเนี่ย เฮ้ย สองหกหกรอบนี้ มาได้ free game เพิ่มอีกหมุนหนึ่งมา ไปต่อกันแบบยาวไปยาวไปเลยนะจ๊ะจังหวะนี้ โอ้ย รุนทุกดอก บ้าตาย เอาเอาเอา โอ้ยคูณแปด สองหมุน เฮ้ยเรากลับมาเป็นห้าหกร้อยเหมือนเดิมแล้วนี่ว่าเออเลิศนะเลิศนะ เอาได้ฟรีอีกหมุนหนึ่งมา เออ เราจะไม่ยอม bet สิบบาทหรือว่าเราจะลอง bet ยี่สิบทุกคนคิดว่าไง นี่คิดถึงอนาคตแล้วนะเนี่ย <laughs> ว่าออกจาก free game แล้วเราจะลอง bet ยี่สิบหรือว่า bet สิบบาทต่อ โอ้ยสวยมากโอ้โหสี่ร้อยสิบหกบาท โอ้โห แตกส่งท้ายโคตรเลิศ super mega แตกแตนมาหกร้อยแปดบาทเอาได้อีกเหรอ เอาอยู่ใน free game นี่แหละต้องไปไหนเลยวันเนี้ยอยู่กันยาวๆเลยอะ สิบสามหมุนแปดร้อยแปดสิบสามบาทโอ้ย ขอ bet ยี่สิบสามทีขอลอง สิบบาทนั่นคืออาถรรพ์มากแต่ว่าได้เข้าฟรีนะงงมากมันอาถรรพ์ปะวะสรุปหรือว่าไม่อาถรรพ์ โอ้แต่มันก็นานเกินไปป้าอ่ะสามร้อยหกสิบบาทมันนานเกินไปกว่าจะเข้าฟรีโอ้โหแทบหมดตัว เรียบร้อยรอบนี้ สี่พันห้าร้อยแปดสิบห้า บาทเออ สี่ร้อยห้าสิบแปด สี่พัน มาจากไหนโอ้ย เอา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 อย่าบอกว่า scatter นะ แม่ ยี่สิบเข้าฟรี จริงวะเนี่ย มาได้ไงอ่ะลูกหลงวะเนี่ย หน้าแล้วคลิปวันนี้โอ้โห ทุกคนค่ะไม่รู้ว่าจบที่นาทีเท่าไหร่นะคะ ก็อดทน ในการดูไปก่อนนะทุกคนนะ ปรับความเร็วก็ได้นะทุกคนนะถ้าแบบว่ามันจบช้าหรือมันยืดยาวเกินไป ปรับความเร็วได้แต่อย่ากดข้ามเลย ขอร้องเออ มาร้อยแปดห้าโอ้โหได้มาอีกสามหมุนมาเนี่ยหนึ่งสองสามนั่นไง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 โอ้โหกลับไปที่แปดหมุนเหมือนเดิมไหลต่อกันยาวเลยเอามาวันเนี้ย เข้าฟิลอยู่อย่างนี้แหละต้องไปทำอย่างอื่นละ <laughs> เอ้ย bet หลักสิบวันนี้คือเขาเข้าฟรีเกมแบบโอ้โหหมานมาก เอ้ยใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของมาดามริชอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มาดามกันด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยละกันเด้อ ส่วนใครที่อยากเห็นมาดามเล่นเกมใหม่เกมไหนก็คอมเมนต์ขอเข้ามากันได้ไม่ใหม่ก็เล่นได้แกเกมเก่าฉันก็เล่นได้ทุนเท่าไหร่ก็ว่ามาขอมาได้เลยเดี๋ยวมาดามจัดให้นะจ๊ะมากูได้ฟรีเกมอีกแล้วแม่นั้นเคแตกเรียบร้อย เออมาอีกหมุนเนอะ เฮ้ย ได้ฟรีมาก็ไม่ดีใจเท่ามันแตกนะทุกคนนะ รู้ได้มันแตกตลอดเวลามากโอ้ย สองพันเจ็ดแล้วว่าเอ้ยเพิ่งเห็นใจชื้นใจชื้น เฮ้ยขนลุกหมดแล้วเนี่ยหนาวด้วยแม่เจ้า อะไรกันครับเนี่ยมา หมุนสุดท้ายแตกไม่แตก ไม่แตกนะแต่ได้มาหมุนฟรีอีกหนึ่งหมุน <laughs> ขอร้องเถอะ อะไรกันเนี่ยมา ขอร้องไม่แตกเพิ่มหมอ โอ้โหหนึ่งพันเจ็ดสิบห้า โอเค มือลั่นนะทุกคนนะ I'm sorry <laughs> โอเคใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ของมาดามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาดามกันด้วยนะเอามันไหลเหรอ เชี่ย จริงมะเนี่ยเอา ไหลเท่าไหร่อ่ะ สามร้อยสี่สิบเจ็ดเอาวันนี้จบที่ สามพันหกสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันจะเจอกันใหม่ในวันถัดไปเด้อบ๊ายบายจ้า